วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะวันนี้จะเป็นลำโพง Bluetooth แบบพกพานะครับผมนะจะเป็นของยี่ห้อ Wireless Speaker นะครับผมนี่เลยนะผมนะขนาด ดอกลำโพงก็ หกจุดห้า นิ้วนะครับผมนะ นี่เลยนะเป็นลำโพง Bluetooth นะเดี๋ยวลองมาดูตัวลำโพงกันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมนะตัวลำโพงนะครับลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีอ่าปุ่มโหมดนะครับผมนะปุ่มโหมดปุ่ม stop ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงไปซ้ายไปขวานะครับผมนะนี่เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเสียบ Memory Card ได้นะครับผมนะเสียบอ่า ยู เอส บี ได้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผมนะแล้วก็เสียบไมค์ได้ด้วยนะครับผมอ่าชาร์จก็จะเป็นตัวสายชาร์จอ่า micro ยู เอส บี ทั่วไปนะครับผมนะสามารถใช้ได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็จะมีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับผมนะก็เราห้อยตรงหูนี้นะครับสามารถหิ้วสะพายพกพาไปไหนก็ได้นะครับผมนะ นี่เลยก็สวิตช์ปิดเปิดด้านนี้นะครับผม อ่า นะเปิดแล้วจะมีไฟแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็เจ้าลำโพงอ่า Bluetooth ตัวนี้นะครับผมนะรุ่น KTX หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละอ่า สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะผมลำโพง Bluetooth พกพาแบบนี้นะครับผมนะไว้ใช้งานกันนะครับผมนะสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรืออยากมาดูสินค้าด้วยตัวเองที่ร้านก็เชิญมาได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม